หนึ่งสองสามหัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนางหัวแม่มือนิ้วก้อย อ่ะทวนให้แล้วนะ อ่ะไอ้ไอ้ทีไอ้ทีอ่ะ เอาใหม่หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย
ฟังค่ะ
พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนางหัวแม่มือนิ้วก้อย พี่กัดเป๊ะมากว่ะ นักเรียนได้อยู่อ่ะคราวนี้จะไม่นำให้แล้วนะอ่ะเด็กๆช่วยกันดู นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะถามพี่คนไหนเป๊ะสุดนะ
เป๊ะสุดจะได้กลับเข้ามานั่งที่ก่อน
เออ เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะคุณครูคะ
ใช่ค่ะ
เอาแบบนั้นเลยเนาะ
เพราะว่ารอท่านประธานมาเปิดพิธีอยู่ค่ะ
ได้ค่ะ คุณครูดูไม่ไม่หวาดไม่ไหว นักเรียนต้องช่วยดูนะ นักเรียนหลายตานะ ช่วยครูร้องเพลงด้วย
อ่ะ
อ่ะพี่พร้อมไหมพี่
อ่ะพร้อมหรือยังพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอย่าหัวเราะถ้าหัวเราะสมาธิจะขาดเรายิ่งสติไม่ดีอยู่ลูก
พร้อมนะ
เรายิ่งสติเราไม่ดีเราตั้งสติก่อนค่ะพี่มสามเราตั้งสติหายใจเข้าลึกๆฮึฮึอ่ะคุณครูเราจะร้องเพลงแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนางหัวแม่มือนิ้วก้อยที่หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนางหัวแม่มือนิ้วก้อย นักเรียนเหมือนเขานับอะไร
ตอนนี้กำลังใช้สมาธิหรือเขาจะเป็นเด็กแว้นเดี๋ยวเขาจะมาคือนักเตะโรงเรียนนะคะเด็กเขาเป็นส่วนมากจะเป็นนักฟุตซอลนักฟุตซอลขาชา
นักกีฬานักกีฬานักกีฬา
นักกีฬาขาชา
อ่ะ
นักกีฬาขาชานะคะเนี่ยเพราะว่ามีทีมหนึ่งเขาเป็นนักกีฬาขาจ่อยแต่พวกนี้ทีมนี้เป็นนักกีฬาขาชากันทั้งนั้นนะคะ อ่ะตบมือให้พี่ๆเขาหน่อยลูกอ่ะตบมือค่ะ
เสียงตบมือ